แล้วไปแย่งใครแล้วไปแบบอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่แล้วทำไมคุณไม่ร้องเพลงอยู่ดีก็เรื่องของคุณมันก็
แล้วทำไมไม่เอาเนสมาเล่นนะคะ
เออ
ให้ผมพูดก่อนไหม
เออแล้วเนทมาบ้างอะไรนะ
ให้ผมพูดหน่อย
อ๋อไม่ได้พูดนะฮะเออคุณอยากจะพูดว่าอะไรครับจากคำถามห้าคำถามเมื่อกี้
เออ ค่ะ
ก็
นี้
ก็ผมก็แสดงเรื่องนี้ด้วย
เอาคุณแสดงเรื่องนี้ด้วย
อ่า
ใช่นี่
ไม่ใช่ว่ามาขอเขาแปะรูปอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ไม่นี่เห็นไหมใคร
ใบ
นี่ใคร
ใบเอง
ไบ เอ เอฟ เก้า
อ๋อ
โอ้โห ปากแดงกว่าน้องเขาอีกนะเนี่ยเออ
ค่ะแต่ก่อนอื่นจริงๆเรามีนักแสดงเพียบเลยใช่ไหมคะคุณแจ๊ค
อ่านะฮะเดี๋ยวเชิญขึ้นมาคุยพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
ครับอ่า ค่ะ อืม
เชิญน้องบ้านน้องจูนน้องจิ๊บและวายออมรวมถึงตุ๊กตา
รวมไปถึงน้องไบร์ทด้วยนะคะ นี่มาด้วย
เสียงมาเสียงมา
ไปไปมาไปไปมา
เสียงมา อ่าเชิญครับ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 
เออ
ก่อนอื่นพี่แจ็คตามธรรมเนียมครับ
อะไรคะ ทำไมคะ อ่าเบาๆหน่อยค่ะ อ่าอ่าโทษ บอกบอกหยุดบอกหยุดก่อน หนึ่งสองสามอึ๊บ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 อ่า
อ่าลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม แม่จะกรี๊ดกันทั้งเวทีอย่างนี้
เอออ่ะ
เดี๋ยวให้แต่ละคนได้แนะนำตัวเอง
ใช่
แล้วก็ character ในเรื่องนี้แสดงเป็นอะไร
อ่า
อ่านะฮะเริ่มจาก
บ้านเลยไหม
เริ่มจากบ้านเลยก็ได้
อ่า
ป้ายไฟเขย่าหน่อยป้ายไฟเขย่าหน่อยป้ายไฟ
เออ เอาพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไม่จบนะคะ อ่ะบ้าน
เดี๋ยวเราอัดเทปไว้ก็ได้เพราะว่าให้เขากรี๊ดได้เต็มที่ก่อนนะแล้วเปิดให้เขาฟังอ้าวว่าเลยดีกว่าบ้านในเรื่องนี้
ครับ
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
รับบทเป็น
เอาชื่อก่อนละกัน
เอาชื่อก่อน
ค่ะเออ
บ้านคณะโรจนัยนะครับผม
อ่า
เป็นเฮดครับผม
อ่า
เล่นตั้งแต่อายุมัธยมจนถึงแปดสิบครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ character ก็จะเป็นคนแบบขี้เล่น
ไม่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 
เอาไหมพี่
เออเออเอาไมค์ของพี่พี่แจ็คเอาเอาไมค์ให้น้องเหรอ เอาไม่มีไมค์แล้วตอนนี้
โอเคครับเอาเอาใหม่ก็ได้นะอ่ะ
เออ เออเออเออ
ครับผมก็รับบทเป็นเฮดนะครับผม
เออ
ก็เล่นอายุตั้งแต่มัธยมครับจนถึง แปดสิบ เลยครับผม character ก็จะเป็นคนขี้เล่นสนุกสนานครับก็จะมีแก๊งของพระเอกอยู่อ่า
อ่าว่าง่ายๆคือบ้านเป็นพระเอกนั่นแหละอ่ามาถึงอีกหนึ่งคนครับนางเอกของเราอ่าแนะนำตัวเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ จูนชลดีอมรรักษ์ค่ะ
นะฮะในเรื่องรับบทเป็นนางฟ้าเอ
รับบท อ่า
เห็นอยู่เห็นอยู่เออ
รับบทเป็นไทยค่ะเป็นสาวเรียบร้อยค่ะ
เออเออ เออเป็นคนเรียบร้อย
เรียนเก่งด้วย
เรียนเก่งด้วย
ขี้หึงด้วยนิดนึง
สวยด้วยทุกอย่างเลยในเรื่องนี้เออนะฮะอ่ะนาง
พอแล้วเธอพอแล้วเออพอพอผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยเนาะ
นางเอกนางเอกอ่ะต่อมา ก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะอ่ะต่อ
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มา
ตุ๊กตาปุณิภาพักค่ะ รับบทเป็นจ๋อมค่ะ ในบทจะเป็นทอมค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเธอเป็นทอมเหรอ โห
ไม่มั้ง
ดูสารล่างแล้วไม่นะ
โอ้ ไม่มั้งเออ
คือคือเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคเลย
ใช่ค่ะคือคือ character ก็จะเป็นผู้หญิงห้าวๆแล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็คือแอบหลงรักนางเอกแล้วก็แบบคอย protect นางเอกจากจากตัวพระเอกเองหรือว่าจากผู้ชายคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ดูเป็นทอมในเรื่องนี้ อืม เอาแล้ว เอาแล้ว
ทอมเธอ
คือเรียกว่าเขาเรียกว่าการซีนนั่นแหละ
ใช
กันซีนใช่
่
อ่า
แต่ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
เอาเพื่อนสนิทกันแต่ลงรักเขา
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าต่อมาครับคนต่อมา
ค่ะ
ครับไวโอนพัชระครับ ครับสำหรับเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองนะครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
เออนะฮะ
ก็ใน character จะจะเป็นผู้ชายเอ่อน่ารักน่ารักครับ
น่ารักน่ารัก
หวานหวานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ได้ดูตัวอย่างแล้ว รับบทเป็นตุ๊ดใช่ไหมคะ
ผู้ชายหวานครับ
ผู้ชายหวาน
ครับ
อ้าวแล้วเขาอ่ะ
ที่เป็นผู้หญิง
อ๋อ
เออพี่อ้าว
น่ารักมาก
เออพอพี่ไม่มีไมค์แล้วเออ
เออ
ครับก็
แจ๊ด
อ่าเหรอได้โอเค
นี่พี่เอง
โอเคโอเคทำได้แล้วนะฮะอ่ะต่อมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บวริษฐาค่ะ
เออ
รับบทเป็นดาวมหาลัยค่ะ
อืม
ไอ
ก็ character ก็จะเป็นผู้หญิงค่อนข้างแรงนิดนึง จะแอบชอบพระเอก
เออ เออ
ค่ะ ก็ ทำทุกอย่างให้ได้เขามาอะไรเงี้ยค่ะเป็นผู้หญิงมั่นใจในตัวเอง
อืมอืม อ่านะฮะอ่ะต่อมาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับก็ไบร์ทครับจตุรงค์รับบทเป็นแว่นเป็นเพื่อนเออเออของสอง
เออ เป็นเพื่อนเอ๋อของพระเอก
อ่า อ่าเป็นเพื่อนเออเออใส่แว่นนั่นนะ
จริงเป็นธรรมดามันจะต้องมีบทนี้เพื่อเสริมให้พระเอกยิ่งหล่อเข้าไปอีก
ถูกต้องครับ
มันจะต้องมีเราโง่ๆเอ๋อเอ๋อไปอยู่อ่ะ
ไม่มาทำไมอะ
เหมือนเวลาพี่เล่นละครก็เหมือนกันจะได้ได้บทเนี้ย
เอาเหรอ
เออให้พระเอกมันหล่อขึ้นไปอีก
โอ้โห
ตัวเสริม
จริงเหรอ
จริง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 นะฮะและในเรื่องนี้สนุกสนานแต่
ค่ะ ใช่ใบอ่ะใบอ่ะใบรับบท
ใบรับบทเป็นอะไร
ไบร์ทรับบทเป็นบอยครับผม
อ่าเป็นใคร
บอย
บอยก็
คนชั่วในเรื่องหรือไง
ไม่ชั่ว
เอาไม่ชั่วอ๋อ
<laughs> หน้าตาอย่างนี้ชั่วพี่
โอ้หน้าตาเขาชั่วไม่ได้หรอกจริงแต่นิสัยไม่รู้เออเออเออ
โอ้โห โอ้โห ก็ เนี่ยฮะเป็นแก๊งแก๊งเดียวกับพระเอก
เพื่อนกัน
เพื่อนกันสามคน
อ่า
อันนี้จะเป็นเออนะเป็นแบบไหนเพื่อนแบบไหนเพื่อนเฟี้ยวเฟี้ยว
ผมกวนๆหล่อๆอะไรอย่างงี้
อ่าเพื่อน
อ๋อ
อ่าตีตีคู่มากับพระเอก
หล่อๆอ่า อ่า
อ่า
บางทีมาคู่กันแยกไม่ออกเลยใครเป็นพระเอกเออ
เออว่างั้นเลย
เออ
แต่
นะฮะ
เออ
ไบร์ทไบร์ทต้องคู่กับใครคะในเรื่องต้องคู่กับใคร
อ่าก็คู่กับจิ๊บครับ
อ๋อคู่กับจิ๊บดาวมหาลัย
ใช่ฮะ
อ่า
ค่ะ
character ก็เนี่ยฮะกวนๆแบบว่าแซวสาวไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ารักใครก็รักจริงจริงจังกับความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะฮะภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย
เรื่องแรกด้วยครับ
กดดันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากนี่เขินมากเลยมาดูตัวเองวันนี้เนี่ย
เออ
เอออยากเหมาโรงแล้วดูคนเดียวจริง
แต่แต่ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายใช่ไหมคะ
ๆไม่
แซวเล่น อาจจะมีเรื่องหน้ากับเนสไงเออ
เออ อ่า
ชงหนักไปอีกนะคะ
โอ้มีคนรอจ่ายตังค์เต็มเลยนะฮะ
ค่ะเอออ่ะ
บ้านล่ะ เรื่องแรก เรื่องแรก อ่า เอ้ยขอเขาพูดบ้าง
เดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวไม่จบ
กดดันไหมเพราะมาถึงแล้วมาเป็นพระเอกเลยแล้วเป็นเรื่องแรกด้วยการแสดงของเรา
อ่า
ครับผมก็ทั้งกดดันและก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะแต่ว่าพอออกมาแล้วเห็นผลงานตัวเองยัง
ใช่ เห็นนี่ไงครับ
เดี๋ยวรอดูพร้อมกันเลย
ใช่
ในโรงภาพยนตร์อ่าเดี๋ยวได้เข้าไปดูกับบ้านแน่นอนนะฮะ
อ่า อ่า
แล้วก็เชื่อว่าอีกหลายคนเป็นผลงานเรื่องแรก
ใช่นะคะ
ตื่นเต้นแน่นอนแต่ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ดีกว่า
อืมค่ะ ใช่นะคะต้องเนี่ยแหละค่ะให้ท่านนี้ขึ้นมาเลยนะคะแน่นอนนะคะผู้กินตับ
กำกับครับผมถ้ากินตับไปกลับบ้านเถอะครับผมไปกินกันเงียบๆครับ
นะคะก็ต้อง ขอเรียนเชิญนะคะคุณไว้พดุงการค่ะผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องสามร้อยหกสิบเจ็ดวัน Him and Her ขึ้นมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะ
เชิญครับพี่ไว้
เอ
เชิญครับ
ค่ะ นี่นะคะพี่ไว้
พี่ไว้อยู่นี้ก็ได้ครับพี่ นะฮะ
อ่า
ครับผม
พี่ไว้ครับกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ทำไมถึงอยากทำภาพยนตร์สามร้อยหกสิบเจ็ดวันเรื่องนี้ Him and Her
ก่อนอื่นผมขอกราบสวัสดี
ได้ครับ
แขกผู้มีเกียรติเลยนะครับ
ได้ครับ
กราบสวัสดี นายผมนะครับคุณวิชัยคุณศรีนวลปั้นงามนะครับ
ครับ
ท่านนายกสมาคมผู้ใหญ่บ้านกำนันแห่งประเทศไทยนะครับท่านนายกผู้สื่อข่าว สมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าวบันเทิงขอโทษนะครับแห่งประเทศไทยครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพร้อมทั้งสื่อสื่อมวลชนที่รักทุกคนนะครับ
อ่า อ่า อ่า
แฟนคลับน้องบ้านแฟนคลับน้องไบรท์ทุกคนนะครับ
อ่านะฮะ เข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่เรื่องนี้พี่ถ่ายทอดอะไรออกมาครับสามร้อยหกสิบเจ็ดวัน Him and Her
เอ่อสามร้อยหกสิบเจ็ดวันนะครับเป็นหนังที่มีทุกทุกทุกรสนะครับมีทั้งตลกดราม่าโรแมนติกนะครับเป็นหนังรัก
ครับ อืม
ผมคิดว่าบางทุกคนต้องมีความรักนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
มัธยม
เออ
นักศึกษา วัยทำงานจน
ครับ มีหมด
ผู้สูงอายุอย่างเรานะครับ
ผู้สูงพอ
ใครใครสูงอายุอะคะ
เอ่อ สวนะฮะสวนะฮะ
เธอมีไหมอะเธอมีเธอมีปะ
อะไรนะ ผมก็มีความรัก
แจ็คไลอะมีเบ้า
มี
กับใคร
โอ้ โทษทีนะครับเรายังมีนักแสดงอีกสองคนนะ
ตุ๊ดที่โรงเรียน
มีอีก
ครับ ซึ่ง อาวุโสผมนับถือมากรุ่นใหญ่ครับ
เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ อ่าครับผม
ผมขอเชิญขึ้นมาด้วยกันทีเดียวดีกว่า
ค่ะ
เชิญได้ครับอ่าแล้วเลยได้เลย
ได้ค่ะ
คุณโกวิทวัฒนกุลครับ
ครับ
แล้วก็พี่แอล
คุณนำพาภูสิทธิ์ครับ
ค่ะ
เชิญครับผ
เชิญครับ
ขอเรียนเชิญด้วยค่ะโอ้พี่แอลนี่เพิ่งดูเมื่อคืนเลยเจ้านางนะคะ
ม
กินตับตลอดเลยอ่ะตอนจบอะค่ะ
<laughs> นะฮะ ต้องขออนุญาตนะครับ
คู่นี้เป็นแฟนกันเลยนะครับ
นะคะเพราะอย่างที่บอกนะคะเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องความรักมันมีทุก
โอ้โห
generation จริงๆ
คือสมัยก่อนก็เรียกว่าคู่จิ้นนั่นแหละนะ
ค่ะ
คู่จิ้นคู่จิ้นครับ
ครับ สมัยก่อนนะ
ตอนนี้ก็ยังจิ้นอยู่ครับ
นะฮะ
ครับ
ในเรื่องนี้มีทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับนะฮะแล้วก็น้องๆหน้าใหม่
ทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็ น้องๆหน้าใหม่แต่ทุกคนนะครับมีความสามารถ
อืม อืม
ซึ่งผมกำกับเรื่องนี้ด้วยหัวใจนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องความรักแล้วก็ใช้ ความรู้สึกจริงๆของที่เคยมีประสบการณ์มา
อืม ครับ
กำกับเขาลงไป
อืม
ทุกคน เล่นดีมากแล้วก็ มีความรู้สึกภูมิใจนะครับ
อืม
ครับผม
นะฮะแต่เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวครับเราจะได้พิสูจน์ภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์กัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้า พูดคำเดียวเลยว่าทำไมทุกคนถึงจะต้องเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้สามร้อยหกสิบเจ็ดวัน Him and Her จะบอกเขาว่าไงฮะ
เอ่อหนังเรื่องนี้นะครับสามร้อยหกสิบเจ็ดวัน Him and Her เป็นหนัง รัก ซึ่งทุกคนดูแล้วจะต้อง เอ่อมีความสุขนะครับ มีทั้งยิ้มมีทั้งน้ำตามีทั้งความ น่ารักของนักแสดงน้องๆนะครับ
ครับ
ทุกรสทุกชาติผมว่าเรื่องนี้ถ้าใครดูแล้วไม่ผิดหวังนะครับผมว่าอาจจะกลับบ้านด้วยความ
ครับ
มีความสุข
ความสุขความสุข
ครับผม
ครับแล้วก็รอยยิ้มด้วย
ครับ
นะฮะต้องขอให้คุณอาสักท่านหนึ่งนะฮะเป็นตัวแทนเชิญชวนให้คนไปดูหนังเรื่องนี้ฝากกับคนดูหน่อยฮะ
ขอบคุณครับ ไม่ให้พูดมีเรื่องแน่
<laughs> ใช่ครับ
สิ่งที่อยากจะพูดนะครับไม่ได้เกี่ยวกับบทของตัวเองในหนัง
ครับ
เพราะสามสิบเจ็ดปี กับสามร้อยกว่าเรื่องที่เล่นมาเนี่ยมัน มันเฉยมากแล้วกับ
ฮะ
กับบทต่างๆ
ครับ
แต่สิ่งที่อยากจะพูดในวันนี้ขณะนี้ก็คือ อยากจะขอขอบคุณนะครับคุณวิชัยคุณศรีนวลปั้นงาม
ครับ
ซึ่งได้ให้โอกาสไว้ประดุงการ
อืม
เด็กหนุ่มจากปากใต้ที่ขึ้นมาแสวงโชคในวงการบันเทิงที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
จากอดีตเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านในภัตตาคารนะครับ
ครับ
ไต่เต้าขึ้นมา มุมานะพยายาม จนกระทั่งได้เข้ามาสู่วงการมาเป็น ตัวประกอบ
อืม
นะครับ แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้แสดงคิวบูมาเป็นสตันท์ หลายต่อหลายบทบาทในวงการบันเทิงจนกระทั่งก้าวขึ้นมาสู่การเป็นผู้กำกับการแสดง ใฝ่ฝันและ ต่อสู้มายาวนานจน ใกล้เลขหกเข้าไปแล้ว
อืม
วันนี้ได้โอกาสอันยิ่งใหญ่นะครับ ถึงฝันของชีวิตแล้วถือได้ว่าประสบความสำเร็จในวงการในอาชีพที่เขาฝันแล้ว
ครับ
โดยโอกาสที่ได้รับจากคุณวิชัยคุณศรีนวลขอเสียงปรบมือให้สองท่าน
ครับผม
ทั้งสองท่านนี้ได้ให้ชีวิตกับ ไว้ประดุงการและอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านพิสูจน์ฝีมือและมันสมองของไว้ประดุงการในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับผมนะฮะ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะเอาละค่ะแล้วก็ให้ทีมนักแสดงอีก
อาวิทย์นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวให้คุณอาพูดสักนิดหนึ่งเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อยอ่า
ค่ะ
ค่ะก็เห็นบอกว่าจะให้พี่ไวพี่เมาพูดคนเดียวเนาะ
เออ
ก็บอกว่า สามร้อยหกสิบเจ็ด วันมันมีอะไรซ่อนอยู่
ครับ
ต้องค้นคว้าหานะคะ พี่ไว้ทำอะไรไว้มั่ง แล้วก็ ทั้งคุณ วิชัยคุณศรีนวลทำไมถึงให้พี่ไว้เป็นผู้จัดสร้างเรื่องนี้ และดูซิว่า สามร้อยหกสิบเจ็ด วันเนี่ย ได้อะไรจากบ้าง
อ่า
ได้อะไรจากเขาบ้าง ดูนะคะถ้าไม่ดูแล้วจะไม่รู้
ครับ อ่า กลับไปทางด้านนู้นครับพี่แจ๊คครับ
ใช่ค่ะแน่นอนนะคะให้ตัวแทนทางฝั่งของ New Gen นะคะอ่ะน้องบ้านนะคะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
เออ น้องบ้านเลย
ครับผม
กรี๊ดหนักมาก
เออกรี๊ดหนักมากตลอด เดี๋ยวถ้ากรี๊ดฟังเสียงบ้านบ้างอ่ะฟังเสียงบ้านหน่อยฟังเสียงบ้านหน่อยฟังเสียงบ้านหน่อย ให้บ้านพูดก่อน เอ้ย เออพอก่อน
เดี๋ยวนะ
ให้เขาพูดก่อนเขาจะพูด
บ้าน บ้านใหญ่มากเลยอ่ะ
บ้านใหญ่มากจริง
ป้ายป้ายไฟเนาะเออ
อ่ะ บ้านว่าไป
ค่ะ
ครับผม ก็อย่างแรกต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางพี่ไว้ทางบริษัทแล้วก็โพลิพัสครับผมโพลิพัสครับผม
เออ
ครับก็ฝากติดตามหนังเรื่อง สามร้อยหกสิบเจ็ด วันด้วยนะครับผม ก็จะมีเรื่องราวของความรัก ของผมแล้วก็ของไบร์ทนะครับผมก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับผม
อ่านะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายตรงนี้ครับพี่แจ๊คครับ
ค่ะ
คุณอากวิทมีอะไรอยากจะพูดเสริมอีกนิดเดียวนะฮะ
อ่า คุณอาเอาเลย
เชิญครับครับ
หลายๆท่านคงจะไม่ทราบนะครับ หลายๆท่านคงจะไม่ทราบว่า น้องทรายที่ร้องเพลงประกอบในเรื่องนี้
ครับ
ในความเป็นจริงน้องทรายเป็นลูกสาวของสุดยอดพระเอกลิเกดังแห่งยุคสมัยเลยครับ
นะฮะ
คุณพงศักดิ์สวนศรีคุณพ่อก็มาเชียร์อยู่นี่ครับ
มาด้วยครับมาด้วยครับ
ลิเกดังประเทศไทยเลยนะครับคุณพงศักดิ์สวนศรีครับพ่อของน้องทราย
มาด้วยนะฮะแล้วลูกสาวร้องเพลงเพราะมาก
ครับคุณครับ เพราะมาก
เพราะมาก
แล้วก็ได้เป็นนางเอกละครด้วยตอนนี้นะคะน้องทรายนี่หน่วยงานดีเหลือเกินค่ะ
อ่า นะฮะเพราะฉะนั้นครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของ
นะคะ
สามร้อยหกสิบเจ็ด วันพี่แม่เธอขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วย
แล้วก็
ผม
ขอย้ำอีกทีนะคะพรุ่งนี้
ได้
ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะคะถ้าใครอยากจะชมก็ไปชมกันได้เลย
ถูกต้องนะฮะ
ค่ะอืม
โอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะคุณวิชัยแล้วก็คุณศรีนวลแป้นงามนะฮะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะขึ้นมาถ่ายภาพกับทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับด้วยนะครับ
ใช่นะคะ
อีกหนึ่งท่านนะครับคุณยงยศแก้วเขียวครับท่านเป็นนายกสมาคมผู้ใหญ่บ้านกำนันแห่งประเทศไทยเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็
ท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงเชิญครับ
เชิญครับเชิญ
เชิญ
คุณ
ครับ
ทุกท่านขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
ชาตรีศรียาภัยครับเชิญครับ
คุณศรีประภา
ค่ะ
ได้ได้หมดเลยนะ
ม่วงปิ่นครับเชิญครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็
อ่ะ ร่วมถ่ายรูปกันนะคะ
ขออนุญาตนะครับผมนะฮะน้อง น้องการนะครับ
อาจารย์ชัยยงเชิญครับ
น้องเนส
น้องเนสนะฮะน้องทรายมาเลยจ้ะ
น้องทรายค่ะขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมกันเลยค่ะ
ถ่ายรูปบนเวทีนะครับ
ค่ะ เรียงลำดับกันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารัก
ฮะ
จะได้ชมวิวที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ เหมาะกับช่วงแบบใกล้หน้าหนาวแบบนี้ด้วยนะคะ
ท่านผู้ใหญ่ฝั่งนู้นบ้างก็ได้ครับผมประกบเด็กๆหน่อย
ค่ะ
อ่ะเด็กไป
นะคะก็ฝากไว้ด้วยกับภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้นะคะซึ่งจะเข้าฉายวันพรุ่งนี้นะคะ
เชิญน้องทรายน้องการนะครับ น้องเนทฮะ
ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ จากค่าย Grow Youth Production Live Film นั่นเองค่ะ นี่คะ อ่า
เดี๋ยวหลังจากนี้ใครที่มีบัตรชมภาพยนตร์ เดินหน้านิดนึงครับทุกท่านเดินหน้านิดนึงครับเดินหน้านิดนึงครับ
ค่ะ เก็บภาพพอไหมคะ
ท่านที่มีบัตรชมภาพยนตร์อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมีการแจกรางวัลด้วยนะฮะ
ใช่นะคะ
เป็น
ที่พัก
ที่พักนะ
ที่เขาใหญ่นะคะ
ถูกต้องนะฮะ
ใช่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะวันนี้เรานอกจากจะได้ชมภาพยนตร์แล้วเรามีของกำนัลให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจนะคะหลังจากที่ปั้นงานนี้มานานนับปีกันเลยทีเดียวค่ะ
โอเค นะฮะ เรียบ
ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็ไปชมกันได้ทุกโรงภาพยนตร์กันเลยทีเดียวนะคะ สามร้อยหกสิบเจ็ด วัน Him and Her
เอาละครับกล้องกลางได้แล้วนะฮะผมขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่าแฟนคลับวันนี้มาเยอะจริงๆขอเป็นตัวแทนก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ตัวขับเอ่อตัวตัวแทนแฟนคลับตัวขับอะไรตัวแทนแฟนคลับนะครับบ้าน
ตัวค่ะ
BN ครับไปเดนมอบช่อดอกไม้หน่อย่
นี นี่ค่ะ
เชิญครับ
นี่นะคะเป็นตัวแทนนี่ค่ะ
บ้าน BN นะฮะ
ไบรเนสนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมนักแสดงยังอยู่นะคะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งช็อตนะคะทีมนักแสดง
อ่าน้องไบร์ทมา เดี๋ยวยังอยู่นะครับแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวนะฮะ เอาลงเลยนะฮะโอเคได้ครับผู้ใหญ่เชิญครับเชิญครับ
แต่ ท่านผู้บริหารอาจจะ ค่ะท่านผู้ใหญ่เชิญ รอชมภาพยนตร์กันนะคะอ่ะไบรเนสรับดอกไม้ก่อนนะคะ
อ่าพวกเรายืนพวกเรายืนเด็กๆยืน นะฮะ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับอันนี้พิเศษครับ
ค่ะ
น้องเนสมอบช่อดอกไม้ให้น้องไบรท์หน่อยเลย ซูมตัวไปก่อนเลยตรงจุดนี้นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ถ่ายภาพหน่อยครับถ่ายภาพหน่อยนะครับเปรียบเสมือนงานเราแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนอวยพรและรดน้ำสังได้เลยนะครับผม
ค่ะอ่ะ เออ
นะฮะตรงนี้
นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งช็อตทีมนักแสดงทั้งหมดนะคะมาอ่ะ
นะครับ ใช่โชว์นักแสดงครับนักแสดงอ่ะนักแสดงนะฮะ
มาเลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสถ่ายรูปกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะไปสัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนนะคะ
โอเค โอเค ครับเรียบร้อยขอบคุณมากจ้ะมากครับ
ค่ะอ่ะ ทีมนักแสดงนะคะ
อ่านะฮะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะที่มาร่วมงานนี่ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ อ่ะน้องบ้าน อ่าฝั่งนี้ก็มีนะคะ ขออนุญาตซับเหงื่อให้บ้านนะคะ
พี่แจ๊คครับผมขออนุญาตครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบพระคุณสถานที่ดีๆตรงนี้ด้วยนะครับกับ Paragon Cineplex นะครับ ขอบคุณครับ The Moon Pool Villa ครับ at Marino เขาใหญ่นะครับ ขอบคุณสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดนะครับขอบคุณเจ็ตดราก้อนครับผมติ่มซำสดใหม่คุณภาพล้ำเลิศมีจำหน่ายทุกซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยนะครับ
ใช่นะคะวันนี้อิ่มอร่อยกันมากเลยนะคะ
ถูกต้องฮะแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับประกาศไปเลยดีกว่า
ค่ะ ลา อ๋อสำหรับผู้โชคดีใช่ฟังให้ดีนะคะระหว่างนี้อ่ะ
ผู้โชคดีถูกต้องนะฮะ ใครที่มีบัตรชมภาพยนตร์นะครับตอนนี้ทีมงานได้แรนดอมมาแล้วสองท่านนะฮะจะได้พูลวิลล่ามูลค่าถึง สองหมื่น กว่าบาท
ภูวิลล่าหรือผู้ชายคะ
ผู้ผู้ชายเอาเองครับผมนะฮะ
อ๋อเหรอ ค่ะ
หมายเลขแรกนะครับใครที่นั่งอยู่ที่หมายเลข ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซี ยี่สิบเจ็ด
ยกมือขึ้นเลยค่ะขึ้นมารับรางวัลกันหน่อยค่ะ
นะฮะ ใครมีบัตรชมภาพยนตร์นะฮะเลขที่นั่ง ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ได้พูลวิลล่านะครับ เดอะมูพูลวิลล่า at Marino เขาใหญ่นะครับผม
อ่านักแสดงอย่าลืมยิ้มนะคะยิ้มอ่า
อีกหนึ่งท่านนะครับ สี่สิบเก้า ท่านใดถือบัตรชมภาพยนตร์ หมายเลข ซี สิบเก้า นะครับนี่คือท่านที่สองส่วนท่านที่สามเราเลือกกันเอง
ใช่ จริงเหรอ
หมายเลขเราสองคนซุปเปอร์เจ
ซุปเปอร์เจ
เราเอาแถว J เลย
อ่าเออแถวเจอ่ะ
พี่แจ๊คครับหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบสี่ชอบหมายเลขไหน
อ่อยี่สิบสามค่ะ
ชอบยี่สิบสาม
ค่ะ
สี่สิบเก้าอ่านี่ฮะสี่สิบเก้าขออนุญาตเลยนะครับมอบเลยพี่ สองหมื่น กว่าบาทพี่เอาไปพักเลยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
J อะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรยี่สิบสาม
เจยี่สิบสาม
J ยี่สิบสามนะครับท่านใดถือ
ค่ะ
J ยี่สิบสามเดี๋ยวรับเลยนะฮะ
ใช่ไหมคะเจยี่สิบสามอ๋อนี่ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
J ยี่สิบสามอ่ะจ๊ะโอเค
ใช่เป็นเป็นเนื้อคู่คุณแจ็คไรเดอร์เองนะคะ
ได้ครับผม
เออยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเรา รับฝั่งนู้น ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ไปครับผมขออนุญาตนะครับวิ่งผ่านพร้อ
เอออ่านะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็พวกเราทีมงาน
ม มอบเลยมอบเลยจะกลัวอะไรครับผมอ่ารับไปเลยครับขอบคุณมากนะครับ
สามร้อยหกสิบเจ็ดวัน Him and Her นะคะต้องขอขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะเป็นงานที่อบอุ่นนะพี่แจ๊คนะ
ใช่นะคะก็นะคะย้ำกันอีกทีค่ะยี่สิบเจ็ดสิงหาคมคือพรุ่งนี้นะคะจะเริ่มฉายแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
วันนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ขนขนกล้องกันขึ้น
เนื่องจากแฟนคลับมาเยอะใช่
ใช่
ปกติเราจะต้องสัมภาษณ์ backdrop เราสัมภาษณ์บนเวทีเลย
อ่านะฮะเพื่อให้พื้นที่แฟนคลับได้ยืนกันเต็มที่
ค่ะ นะคะ ใช่นะคะเราต้องขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านด้วยนะคะแฟนคลับน้องบ้านอยู่ไหนคะ
นะฮะ แฟนคลับน้องบ้าน่
แม ไปเนตไปเนต
ไบเนตไบเนต
อ่า
อ่า
น้องวายน้องวาย
น้องวา ย
ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
แฟนคลับน้องแจ็คสองคนน้องแจ็ค <laughs> อ่ะซะหน่อย
ค่ะนะคะก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะ
นะฮะ
แล้วก็ลำดับต่อไปเนาะก็จะเป็นพี่ๆนักข่าวสัมภาษณ์แล้ว
ใช่ใช่นะฮะก็พรุ่งนี้
นะ
ยี่สิบเจ็ด
ใช่ก็มาชมกันได้เลยนะคะ ก็ฉายทุกโรงภาพยนตร์เลย
เออนะฮะเอานี่หมดหน้าที่ของเราเลยดีกว่านะครับผม
ใช่นะคะดิฉันแจ๊กกะรีนค่ะ
ดิฉันแจ็คจังแจ็คไรครับผมนะขอบคุณทุกคนมากครับและฝากเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
สามร้อยหกสิบเจ็ด วัน Him and Her ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ